คุณนันทิวัฒน์สามารถเนี่ยนะครับก็อ่านเกมแบบนี้แล้วก็บอกว่านี่ระฆังยกสองเริ่มขึ้นแล้วนะ คุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติบอกว่าระฆังยกสอง จากเดิมเคลื่อนไหวทางทหารชิดไทย RBC ขอให้ไทยรื้อรั้วแลกกู้ทุ่นระเบิด แต่เมื่อวานมามุกใหม่เอาคนเขมรมากดดัน ชุมนุมรื้อรั้วแถวบ้านหนองจานสระแก้ว เขมรรู้ว่าทหารไทยใจดีไม่ทำร้ายชาวบ้าน ปล่อยไว้ ไม่จัดการบททดสอบใหม่จะมา ใช้ความดื้อด้านไม่สนหน้าอินหน้าพรหมหากทหารไม่ใช้ไม้แข็ง นอกจากรั้วจะหายแล้วอธิปไตยก็จะสูญเสีย สงคราม5วันจะเสียเปล่า พร้อมใช้ชุดปราบม็อบของตำรวจหรือสงครามประชาชนสู้กับประชาชนต้องมา เปิดยุทธการใหม่อาจเป็นทางเลือกไม่ให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อนนะอันนี้คุณนันทิวัฒน์อ่านเกมเลยว่า นี่เป็นการเปิดศึกยกที่2ของกัมพูชาจากเดิมยกแรกเอาทหารมาประชิดพรมแดนเห็นไหมที่ปราสาทตาเมืองธมที่ช่องบกที่ช่องอานม้า นะที่ปราสาทตาควาย โดนซัดไปตุบตุบตุบเป็นปุ๋ยไป เอานี้เปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ ทหารสู้ไม่ได้เอาประชาชนมานะ เอาประชาชนมาเพราะว่าในการเจรจา RBC เนี่ย หนึ่งมีข้อตกลงร่วมกันว่าโอเคกัมพูชากับไทยจะช่วยกันเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะกัมพูชาต้องร่วมมือเพราะเองรู้ว่าเองไปฝังไว้ที่ไหนบ้างไปคอยชี้จุด นะ แต่กัมพูชาเนี่ยยื่นข้อต่อรองกับแม่ทัพภาคที่หนึ่งว่า ช่วยกู้เก็บระเบิดก็ได้แต่ต้องรื้อลวดหนาม ซึ่ง แม่ทัพภาคหนึ่งเองไม่โอเคไม่ตกลงไม่ยอมรับเงื่อนไขเรื่องการรื้อลวดหนามนะมีคนไปปั่นเฟกนิวว่าเรายอมรื้อลวดหนามลวดหนามที่ขึงไว้ของภาคหนึ่งนั้นยังไม่ได้รื้อ นะอันนั้นขึงไปกั้นแนวชายแดนเนี่ยยังไม่ได้รื้อเพราะว่าเรา ไม่ยอมรับข้อเสนอของกัมพูชาในข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณนันทิวัฒน์มองว่าเนี่ยกำลัง กัมพูชาเตรียมเปิดศึกระลอกใหม่เพียงแต่ปรับยุทธวิธีจากใช้ทหารประชิดมาเป็นใช้ประชาชนประชิดก็มีคนเสนอกันหลากหลายวิธีการนะครับว่าอ้าวถ้าเอาประชาชนมาเนี่ยเราเอาทหารไปจัดการเนี่ยเดี๋ยวมันจะดูภาพไม่ดีเอาตำรวจไปเลยตำรวจปราบจราจรเลยนะครับเอารถฉีดน้ำเลยเหมือนที่สลายม็อบอะนะ ถ้าล้ำเข้ามาก็เอารถฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดไปเลยอะไรอย่างนั้นนะอันนี้ก็คือว่าข้อเสนอของ หลายๆฝ่าย นะครับ